CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Windows 10 และ Windows 11 ครับ กับด้วยการเพิ่มความเร็วในการเปิดคอมได้ง่ายด้วย PC Manager ครับต้องบอกว่าใครที่ใช้งาน Windows 10 และ Windows 11 อยู่นะครับ และต้องการเพิ่มความเร็วในการเปิดคอมนะครับ เราสามารถใช้แอปตัวช่วยชื่อว่า PC Manager ได้ครับ เรียกว่า Smart Boot นะครับทำให้คอมเนี่ยเปิดเครื่องได้เร็วขึ้นนะครับทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเพิ่มความเร็วในการเปิดคอมได้ง่ายกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับในการเพิ่มความเร็วในการเปิดคอมได้ง่ายด้วย PC Manager ครับ เป็นแอปพลิเคชันที่พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ กดเข้ามาจะเจอหน้านี้ครับ ชื่อว่า Microsoft PC Manager นะครับ เป็นแอปพลิเคชันของ Microsoft โดยตรงครับ มั่นใจว่าปลอดภัยได้นะครับ ก็ให้กดดาวน์โหลดได้เลยครับ เข้ามาลิงก์หน้านี้นะครับ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยครับ แล้วกดเซฟนะครับ เป็นตัวติดตั้งได้ง่ายครับกดดับเบิลคลิกติดตั้งได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะลิงก์กับตัว Microsoft Store ได้เลยนะครับ ก็หมายความว่าปลอดภัยมั่นใจได้นะครับ พอติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มาสังเกตตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ด้านข้างด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ไอคอนตรงนี้ครับ PC Manager ครับ PC Manager นะ หรือจะเข้ามาที่ Start ก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์ค้นหา PC Manager นะครับ PC Manager ตัวนี้นะ แล้วกดคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะมาหน้าแรกหน้า Home นะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกทีเนี่ยเวลาเราเกิดรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์มันช้านะครับ เรามาหาข้อคำว่า PC Boot นะครับ PC Boot ตรงนี้กด Boot ได้เลย เมื่อเรากด Boot เนี่ยมันก็จะทำการเคลียร์แรมเคลียร์พื้นที่ไปนะครับ ช่วยให้คอมทำงานได้เร็วขึ้น ก็คือเคลียร์ memory ให้เรานะครับ เวลาเกิดใช้งานโปรแกรมอะไรค้างไว้นานๆนะครับ มันก็สามารถเคลียร์ได้ แต่จะมาคุยกันในหัวข้อนี้ครับ ก็คือหัวข้อที่จะมาช่วยในการบูตนะครับ ก็คือมาที่หัวข้อนี้ครับ Set Smart Boot ครับ Set Smart Boot ตรงนี้นะเนี่ยครับ ตรงมุมนี้นะ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามาเนี่ยนะครับ ตัว Smart Boot Setting เนี่ยจะปิดอยู่เห็นไหมนะครับ PC Manager เนี่ย Set Smart Boot เนี่ยให้เรากดเปิดได้เลยครับ จะ off เนี่ยให้เป็น on นะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้จะช่วยทำให้เกิดนะครับในการตั้งค่าทำให้เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะทำการรันขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับในการเคลียร์ในเรื่องของตัว RAM นะครับหรือแอปพลิเคชันอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ มันก็สามารถช่วยเคลียร์ได้ ตรงนี้ครับฟังก์ชัน Smart Boot นะ พอเราเปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปิดได้เลย หลังจากนั้นนะครับเวลาเรานะครับใช้งานนะครับก็คือรีสตาร์ทเครื่องเปิดเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้ระบบนี้ก็จะทำการช่วย Smart Boot ให้ ก็คือทำให้เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับคือการตั้งค่านะครับของ PC Manager ในการช่วยเปิดคอมพิวเตอร์ได้ง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง 10 เท่านะครับเราจึงจะต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นในการก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ 99.9% มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง4กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น cool water นะครับเราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับพี่ก๊อฟใช้เองและมั่นใจว่าดีจริงนะครับพี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch5 นะครับแล้วก็ Catch5 Shop ใน Shopee นะครับสามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับจะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ